สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่วันนี้น้องธิดาลาวเห็น ไม่ใช่หมักนาวนะคะเป็นหมักส้มค่ะ คนไทยเขาน่าจะเรียกหมักเกี้ยง <laughs> คนลาวเขาน่าจะเรียกหมักเกี้ยงนะคะ บ้านน้องธิดาลาวก็เรียกหมักเกี้ยงเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะปิดมาชิมให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูกันนะคะ หน่วยสุกน้องธิดาลาวปิดไปกินแล้วค่ะ อืม นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เอามันล้างก่อนค่ะ พอซ้อมเพลงเสร็จแล้วก็มากินอะไร หวานๆนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้พ่อพ่อแม่แม่ดูกันเลยนะคะ กินเลยนะคะ จะแด ใกล้จะสุกแล้วนะคะเนี่ย หืม มาเกี้ยงจริงๆค่ะ ไม่เหมือนหมักนาวเลยค่ะหมักเกี้ยงน้อย เป็นหมักเกี้ยงลูกเล็กๆค่ะ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ ว้าวคือเป็นแต่แสบแท้ละบัดนี้ คือสิแสบ อันนี้ พี่มังกรบอกว่าหวานนะคะ จะไม่มีรสชาติส้มเลย เดี๋ยวน้องธิดาเราซิมให้ดูนะคะ หืม หวาน รสชาติ หวานค่ะ ไม่มีรสชาติ เปรี้ยวเลยนะคะ น้องธิดาลาวขอตัว ไปกินส้มหวานๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หวานมากค่ะ